พี่น้องสวัสดีจ้ะ ไม่กินตำบักทั่วแหล่บักทั่วปีจ้ะมื้อนี้ตำบักทั่วปี ตำบักทั่วปีใส่หอยเชอรี่น้ำค่ะพี่น้อง แม่ส้นกินข้าวเช้าแม่ เอายายพรเข้ามานั่งนั่งมาอันนี้เป็นพะโล้ค่ะ ต้มพะโล้ขาหมูเอาเข้ามาเลยแม่นั่งนี่ละเจ้าอันนี้มันหนึ่งใกล้บ้านจ้ะ หนึ่งใกล้บ้านจ้ะพี่น้องเห็นอยู่แม่นบ่ยาย
อย่ามาอีกแม่อย่ามาอีก
อ่ะ อืมสร้างแล้วถอดแล้วนางไก่ก็บ่เป็นหยังมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง
หลายเจ้าหน้าที่
เงา มาเลยมากินเลย เข้ามาแม่ซื้อ หอยจ้ะหอยเชอรี่ อืม อืม อันนี้ใกล้บ้านจ้ะใกล้บ้านหนึ่งจ้ะ อืมขอคุยคนด้วยพี่ คุยพี่เราจะเบิ้ง บอกหอยเชอรี่น้ำ ต้นกินข้าวต้มขาหมู
รู้กันนะ
ไอ้บ้านหนึ่งเปื่อยเปื่อย เราใช้พริกหลายคือประเภทเลย หัวบักหอย กินไปได้ก็เพิ่งจะเบิ้งแบบนั้น หอยบ่หยาบได้ไหม
หืม
หอยบ่หยาบ
บักทั่วนี่บ่แม่นสิหยาบกว่าบักทั่วขาวนิดหน่อย ว่า
ซื้อมาเอาเถอะ
อืม กินตอนหนึ่ง
ใส่ปูดองน้ำ อืมปูดอง คุยไปได้กันพวกเจ้าเบิ้ง หนึ่งใกล้บาท ตำบักถั่วปี หัวพอดีท่าทาโอ้ยห่อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งห่อน ตำบักถั่วปีตำบักถั่วแหล่ใส่หอยเชอรี่ ถั่วผู้กันแหละ
เจ้าปีกระดำเจ้าผู้กระดำ
อืม ห่อนโอ้ยอันนี้ หนึ่งใกล้บ้านสมุนไพรจ้ะพี่น้อง ตำถั่วแหล่แซ่หอยเชอรี่ ทาง หาอีกบ่
บ่
แซ่บ
กินเบิ่งดู
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ใกล้บ้าน